เราออกแบบลายเส้นพื้นฐานง่ายๆให้เด็กเพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยเยอะเด็กสามารถทำได้ รูปสัตว์รูปการ์ตูนที่ดึงดูดความสนใจเด็กๆได้เป็นอย่างดี ไหนดูซิได้ไหมโอ้โหเส้นใหญ่มากสำเร็จแล้วค่ะของมุกรูปอะไรคะ
ครูแหม่มทำอะไรอยู่คะ
วันนี้ครูแหม่มก็มาวิจัยแล้วก็เทสสื่อที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะแล้วก็เป็นงานศิลปะสร้างสรรค์งานปั้นค่ะ
แล้ววัสดุที่ครูแหม่มใช้คืออะไรคะ
วัสดุที่ครูแหม่มใช้ก็คือดินเบาค่ะเพราะว่าผิวสัมผัสมันนุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นเด็กๆน่าจะชอบค่ะ
อันนี้คือผลงานที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่ให้พี่ออยออกแบบก็จะมีพวกสัตว์ในฟาร์มค่ะก็จะเป็นพวกรูปแกะ รูปวัว รูปไก่ แล้วก็หมูค่ะ
ดินเบาที่มีหลายๆสีเนี่ยครูแหม่มผสมเองเลยหรือเปล่าคะ
ปกติถ้าซื้อตามร้านค้าทั่วไปดินเบาก็จะมีสีเฉพาะให้เลือกหลากหลายสีนะคะแต่ของครูแหม่มเลือกใช้ดินเบาสีขาวแล้วก็เอามาผสมกับสีอะคริลิกเพื่อจะได้เฉดสีตามที่เราต้องการค่ะ
แล้วทำไมแพทเทิร์นถึงมีหลากหลายแบบจังคะ
อ๋อเพราะว่าเราออกแบบลายเส้นพื้นฐานง่ายๆให้เด็กเพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยเยอะเด็กสามารถทำได้แล้วก็รูปสัตว์รูปการ์ตูนพวกนี้ค่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจเด็กๆได้เป็นอย่างดี
กิจกรรมนี้เหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่คะ
สามขวบค่ะแต่ถ้าสองขวบครึ่งอยากทำก็สามารถทำได้แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเพราะว่าสีสันของดินพวกนี้มันคล้ายๆขนมเด็กอาจจะนำเอาเข้าปากได้ค่ะ
แล้วเราจะเริ่มต้นสอนเด็กยังไงดีคะ
ก็จะให้เริ่มต้นจากเส้นพื้นฐานง่ายๆอย่างที่ครูแหม่มบอกค่ะก็จะมีเส้นสั้นเส้นยาว รูปทรงกลมนะคะกลมเล็กกลมใหญ่แล้วก็เส้นโค้ง ต่างๆแบบนี้ค่ะพอดีพี่ออยกำลังออกแบบลายเส้นอยู่เราไปดูที่โต๊ะพี่ออยกันดีกว่าไปอ่าอันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นเส้นพื้นฐานนะคะที่พี่ออยออกแบบก็จะมีเส้นสั้นเส้นยาวเส้นหนาเส้นบางแล้วก็จะมีเส้นโค้ง วงกลมใหญ่วงกลมเล็กแล้วก็ลายก้นหอย เราจะให้เด็กปั้นดินแล้วก็มาวางในเส้นที่เรากำหนดให้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเส้นพื้นฐานได้คล่องแล้วถึงจะมาได้ปั้นพวกรูปทรงรูปสัตว์หรือผลไม้ ตามนี้เลยค่ะที่พี่เขาออกแบบอยู่ อ่าพี่ออยไป print pattern มาดูกันแล้วกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง อันนี้ก็คือ pattern ที่พี่ออยปริ้นมานะคะเป็นเซตภาพสัตว์แล้วก็ผลไม้ในหนึ่งแผ่น เอ สี่ ก็จะได้สี่ใบ ก็จะมีขนาดเท่ากับ เอ หก ซึ่งเล็กและเหมาะสำหรับเด็กสามขวบทำ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็ก สองถึงสาม ขวบทำกิจกรรมได้จริงคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องลองไป test กับเด็กดูแล้วกันพอดีข้างบ้านมีเด็กอายุสามขวบคือน้องมุกงั้นเดี๋ยวเราไปตามกันแล้วกันดูว่าเขาอยู่บ้านไหมไปค่ะ
ไม่ต้องเรียกน้องมา
น้องมุกทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่คะ เล่นอะไรอยู่คะ
ฉันด้วยค่ะ
นะคะปาปั้นดินกันไหมไปดูซิพี่ออยทำรูปอะไรบ้างปะ ไม่ต้องอายอ่ะเป็นยูทูบเบอร์รู้จักไหมเคยดูไหมในโทรศัพท์อ่ะเขาพูดยังไงนะมุก สวัสดีค่ะไหนน้องมุกสวัสดีค่ะ ครูแหม่มก็ได้เด็กมานะคะคือน้องน้องอะไรคะ
อะไรของ
น้องไข่มุกใช่ไหมคะน้องไข่มุกอายุสามขวบใช่ไหมคะ อ่าตะกี้ครูแหม่มก็ให้น้องมุกปั้นเส้นพื้นฐานไปแบบคร่าวๆแล้วที่น้องมุกทำน้องมุกบอกหน่อยสิคะว่าอันนี้คือทรงอะไรคะ
ช่องวงกลม
วงกลมใช่ไหมคะสีอะไรเอ่ยดูซิชี้สีอะไรลูก
สีเหลือง
นับซิมีกี่เม็ด
หนึ่งสองสามสี่
สี่สี่ใช่ไหมคะ
สี่เมตรค่ะ
ค่ะแล้วดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นทรงอะไรน้องมุกว่าเหมือนอะไร
เหมียนหอยค่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยหอยทากเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อุ้ยจริงเหรอหอยทากมีชีวิตเหรอคะเจอตอนที่มันตายแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันสีอะไรคะ
สีวงกลมหรือสีชมพูวงกลมค่ะ
เก่งมากค่ะถ้าต่อไปเนี่ยน้องมุกกำลังทำเส้นอะไรคะเนี่ยมันเป็นเส้นอะไรเอ่ย
เช่นเช่นสีชมพูต้องต้องทำวางก่อน มันกระเด้งเลยอ่ะ
อืมอ่ะตัดเร็วตัดแล้วก็ทำยาวๆแบบนี้คลึงให้มันยาวๆวางกับพื้นสิ เออตัด ครูแหม่มช่วยอ่ะตัดอึ๊บออกไหม
อุ้ยไม่
เอ้ยอือออกไหมคะ
เออเอ้ยออกแล้ว
อ่ะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ยืดอุ้ย
อ่ะมันไม่ยืดเราต้องทำอย่างนี้ก่อนเร็วทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เออดูซิใครจะยาวกว่ากันสองมือ
อยากให้นี้เอง
ไหนดูซิได้ไหมโอ้โหเส้นใหญ่มากอ่าต่อไป เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายดูซิสั้นหรือยาว
ชันยาว
อันนี้ยาวใช่ไหมอันนี้สั้นหรือยาว
ยา
อ่ะ
วใช่
สั้นกว่าใช่ไหมอ่ะวางตัดซิต้องตัดเท่าไหน นี่ตัดตรงนี้สิลูก
ว้าวนี่
อ่ะ ตัดกดแปะไว้ อ่ะทีนี้ครูแหม่มจะถามน้องมุกนะคะ อันนี้รูปอะไรคะ
ลูกหมูค่ะ
รูปหมูนะคะนี่ล่ะคะ
ลูกเจี๊ยบค่ะ
เก่งมากนี่ล่ะตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
รู้จักไหม ตัวนี้ล่ะ
ไม่รู
เนี่ย
้
อันนี้ยังไม่รู้อันนี้ล่ะคะ
วัว
วัวแล้วนี่ล่ะคะ
พุด
มังคุดเก่งมากนี่ล่ะ
ตะวันดี
สตรอเบอรี่นี่ล่ะ
ชม
อ่าในผลไม้สี่อย่างมุกชอบกินอะไรคะ ชอบรับประทานอะไรมาสุดสตรอเบอรี่เหรอคะเพราะมันมีรส รสเป็นยังไงหวานเปรี้ยวเค็ม
หวาน
หวาน
ไปหนู
ต่อไปหนูอยากปั้นอะไรคะ
เออ
อยากปั้นรูปอะไรดีเดี๋ยวคุณจะให้ปั้นแล้วเนี่ย มุกเอารูปมังคุดไหม นี่จะได้ผสมสีม่วงนี่ด้วยไง เอาไหม อ่ะนี่ไงเดี๋ยวเอานี้ผสมนะ ทำรูปนี้นะ ขยำไปเลยให้มันแบบเข้ากันค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวครูแหม่มช่วยก่อนนะ ใส่สีอีกไหมอ่ะเติมสีให้ครูแหม่มหน่อย อ่ะวางนี้ทำอย่างนี้อ่ะ
ยืดโอ้ยืดมา
อ่ะทำสองมือ
ยืดโอ้ยยืด
สองมือทำอย่างนี้อ่ะทำเร็วๆทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เออ อ่ะทีนี้ก็มาวาง มุกมาวางตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ลูก นี่เริ่มเวลาถ้าเริ่มน้องมุกต้องวางโค้งมาโค้งมา สองมือสิ โค้งมาตรงนี้ตรงนี้ ยาวเกินก็ตัดอ่ะ
เอาไว้ตัดได้ไหม
ได้แล้วครูแหม่มเช็ดก่อน สำเร็จแล้วค่ะของมุกรูปอะไรคะ อ่ะอ่ะโชว์สิอ่ะโชว์ดีเลย หลังจากที่ทำกิจกรรมปั้นดินเบานะคะกับน้องไข่มุกแล้วครูแหม่มจะมาสรุปฟังนะคะว่าจะส่งเสริมพัฒนาการด้านไหนให้น้องได้บ้างค่ะอันดับแรกเลยนะคะด้านร่างกายจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กจากการกำขยำและการปั้นค่ะสองด้านอารมณ์นะคะน้องมีปฏิสัมพันธ์การถามตอบที่สนุกสนานและมีอารมณ์ร่วมกับกิจกรรมมีสมาธิที่ดีแถมยังได้จินตนาการจากการเลือกใช้สีในการปั้นด้วยค่ะสาม การคิดแก้ปัญหาหรือหาคำตอบหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทำงานได้ค่ะสำหรับเด็กเล็กๆอย่างน้องมุกนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำบ้างเล็กน้อยค่ะ นอกจากนี้นะคะถ้าแยกตามการเรียนรู้สตรีมนะคะเด็กจะได้ทั้งวิทยาศาสตร์การผสมสีรู้จักชื่อเรียกของสัตว์ผลไม้และเรียนรู้สิ่งมีชีวิตค่ะ ด้านเทคโนโลยีเด็กรู้จักเลือกใช้อุปกรณ์หรือตัวช่วยที่ช่วยอำนวยความสะดวกเช่นการใช้ไม้บรรทัดที่นำมาตัดดินให้ขาดได้ตามขนาดที่ต้องการนะคะ ส่วนด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะเด็กรู้จักการวางแผนจัดลำดับขั้นตอนของการปั้นค่ะ ส่วนด้านศิลปะเด็กเรียนรู้จากสีต่างๆและเลือกใช้สีได้ตามจินตนาการค่ะ ด้านคณิตศาสตร์นะคะเด็กได้เรียนรู้การกะระยะการวัดขนาดของรูปทรงสัตว์และผลไม้ค่ะ ถ้าผู้ปกครองมีเวลานะคะลองนำกิจกรรมที่ครูแหม่มนำเสนอไปให้เด็กๆลองทำดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูแหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย